คงจะดีกว่า ถ้าเราเริ่มต้นทดลองสิ่งใหม่ ที่จะก้าวข้ามมาตรฐานของวันนี้ เราอาจจะมาเริ่มกันที่ต้นไม้สักต้นหนึ่ง เริ่มด้วยการนำเทคโนโลยีล่าสุดของเครื่องปรับอากาศ เอาความร้อนเนี่ยที่ได้จากเครื่องปรับอากาศ มาผลิตน้ำร้อนที่จะเอาไปใช้ต่อได้ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ซักผ้าหรือว่าจะเอาไปอาบน้ำอุ่น มันน่ะจะช่วยให้คุณน่ะประหยัดค่าไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้อันนี้เจ๋ง หรือเราจะมาเริ่มต้นกันที่นำน้ำทิ้ง กลับมาหมุนเวียนใหม่ก็ได้ ด้วยเทคโนโลยีรีไซเคิลน้ำเราสามารถนะฮะนำน้ำเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ ในพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างคุ้มค่าเลย มาเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ ที่มีความหมายที่กว้างไกลกว่า ในการดูแลโลกใบนี้ Fragrant Property ออกแบบชีวิตวันนี้ด้วยมาตรฐานของอนาคต